สวัสดีครับก็มาพบกับช่องเทลกราฟหลังจากที่วันก่อนเราก็ได้ตื่นเต้นกับการเปิดตัวของ Kamen Rider Legend กันไป ในวันนี้ก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมของ Spin-off Kamen Rider Gotchard เวอร์ซัส Kamen Rider Legend ออกมากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องย่อและใครที่จะเป็นคนแปลงร่างเป็น Kamen Rider Legend สำหรับเรื่องย่อของตอนนี้ก็คือโฮทาโร่ได้ถูกพาตัวมายังโลกคู่ขนานจากระบบ Aurora Curtain System ผู้ที่กำลังรอเขาอยู่ก็คือชายหนุ่มที่มีชื่อว่าโฮโอคางุยะควอสคำพูดติดปากของเขาก็คือ Gorgeous หรืองดงาม และตอนนี้เขาก็กำลังต่อสู้กับองค์กรปริศนาที่มีชื่อว่า Hundred และผู้ที่คอยติดตามคางูยะก็คือพ่อบ้านที่มีชื่อว่าบัตเลอร์ และเขาก็มีหน้าตาเหมือนกับเพื่อนสนิทของโฮทาโร่ คาจิคิ คางูยะ พยายามรวบรวมพลังของเหล่าคาเมเดอร์ในอดีตที่มีตัวตนอยู่ในโลกคู่ขนานเพื่อที่จะต่อสู้กับ Hundred แต่ทว่ามีคนหนึ่งที่แตกต่างออกไป คางูยะไม่สามารถจะรวบรวมพลังจากก็อตชาร์ดมาได้ นั่นเป็นเพราะเขาไม่งดงาม คางูยะจึงเรียกก็อตชาร์ดหรือโฮทาโร่มายังที่โลกนี้เพื่อทำให้เขางดงามขึ้นให้ได้ ซึ่งคางูยะจะแปลงร่างเป็นคาเมเดอร์เลเจนด์ด้วยการใส่ไรเคมีการ์ดลงไปในเลเจนด์ไดรเวอร์และเขาจะต่อสู้กับศัตรูอย่างงดงามเลเจนด์จะสามารถแปลงร่างเป็นเหล่าคาเมเดอร์ในอดีตได้โดยการใช้ไรเคมีการ์ดที่บอกกันว่าภายในนั้นมีพลังของเหล่าคาเมเดอร์ที่มีตัวตนอยู่ในโลกคู่ขนานก็อตชาร์ดจะได้ร่างฟอร์มใหม่โดยความช่วยเหลือของเหล่าไรเดอร์ในอดีตร่างฟอร์มนี้จะมีชื่อว่าคาเมเดอร์ก็อตชาร์ด Exceed Mighty เกิดจากการใช้การ์ดคาเมเดอร์คูกะและคาเมเดอร์ไฟส์การต่อสู้ของเขาจะมีความคล้ายคลึงกับคูกะและไฟส์องค์กรปริศนา Hundred มีผู้นำที่ถูกเรียกว่าบอสและสัตว์ประหลาดที่เขาเรียกออกมาก็มีความคล้ายคลึงกับคัสซีนที่ปรากฏตัวในเรื่องของคาเมเดอร์จิโอและถ้าเราสังเกตกันดีๆในมือของเขาก็ถือ Light Watch กันอีกด้วยแล้วโฮทาโร่จะรับมือกับศัตรูปริศนานี้กันยังไงคาเมเดอร์ก็อตชาร์ด เวอร์ซัส คาเมเดอร์เลเจนด์ จะเริ่มสตรีมมิ่งตอนแรกในวันที่ ห้า พฤศจิกายน และตอนที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้สำหรับตัวละครเด่นในตอนนี้นอกจากโฮทาโร่ก็คือโฮโอคางูยะควอสหรือคางูยะเขาได้บอกกับโฮทาโร่ว่าโฮทาโร่นั้นยังงดงามไม่พอคางูยะได้เรียกตัวเองว่าท่านคางูยะเขาคือชายผู้งดงามผู้ที่อาศัยอยู่บนชั้นสูงสุดของโฮโอทาวเวอร์และผู้ติดตามของเขาก็คือบัตเลอร์พ่อบ้านที่มีหน้าตาเหมือนกับคาจิคิเพื่อนสนิทของโฮทาโร่คางูยะรับบทโดยคุณนางาตะเซอิจิโร่ ในมือของเขาเราก็จะได้เห็น Legend Driver ในโหมด Standby กันด้วยนะครับ Legend Rider ที่จะมีบทบาทใน spin-off ตอนนี้ก็คือ คาเมเดอร์ฮิบิกิ คาเมเดอร์ไคซะ คาเมเดอร์คิบะ คาเมเดอร์ไกมุ และอีกคนที่เราเห็นในตัวอย่างก็คือ คาเมเดอร์ดีเคดถัดมากับหัวหน้าขององค์กรชั่วร้าย ฮันเดรด ที่จะรับบทโดยคุณฟูรุยะโรบิน ผู้ที่เคยรับบทเป็น สตอริอุส ในคาเมเดอร์เซเบอร์และร่างฟอร์มใหม่ของก็อตชาร์ดใน spin-off ตอนนี้ก็คือ คาเมเดอร์ก็อตชาร์ด Exceed Mighty ที่เกิดจากการใช้การ์ดของ คาเมเดอร์คูกะ และคาเมเดอร์ไฟส์ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะกำลังสงสัยว่าด้วยเนื้อเรื่องที่มาแนวโลกคู่ขนานแบบนี้ แล้วคาเมเดอร์เลเจนด์กับคังอุยะจะได้มีบทบาทในเรื่องหลักกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็คิดว่าคาเมเดอร์เลเจนด์จะไม่จบที่ spin-off สองตอนนี้กันแน่ๆ เพราะดูจากชุดและอาวุธก็เป็นการทำขึ้นมาใหม่ ตัวนักแสดงก็ดูทรงว่าจะใช้กันไปต่อยาวๆ และนอกจากนี้เข็มขัด Legend Driver กับอาวุธของเขาที่คาดว่าจะมีชื่อว่า Legend Right Magnum ก็เป็นของที่วางขายปกติกันด้วย ก็ทำให้ผมคิดว่าคงไม่มากันแค่สองตอนกันแน่ๆละ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีอีกกระแสหนึ่งขึ้นมานะครับ ว่า Kamen Rider Legend อาจจะเป็น spin-off แบบชุดใหญ่ เหมือนกับอุลตร้าแมนเลกูลอสของทางฝั่งอุลตร้าแมนก็ได้ แล้วก็มาพูดถึง Kamen Rider Geats กันบ้าง ที่แม้เรื่องจะจบไปแล้ว แต่ก็ยังมี spin-off ออกมากันอีก ซึ่งในคราวนี้ก็จะใช้ชื่อว่า Geats Extra Kamen Rider Gazer ตัวเอกก็แน่นอนนะครับ ว่าก็คือ Kamen Rider Gazer หรือนิรามุ โปรดิวเซอร์ของเดเซอร์กลางปีนั่นเอง เรื่องราวในคราวนี้ก็จะถูกเล่าในมุมมองของผู้คนจากอนาคตจากทางฝั่งทีมบริหารของเดเซอร์กลางปี ซึ่งนี่ก็จะเป็นภารกิจแรกของนิรามุในฐานะของโปรดิวเซอร์ ในตัวอย่างนอกจากนิรามุเหล่าตัวละครที่จะได้กลับมามีบทบาทก็คือ จีน ซามาส ซึมุริ และอาคิเมเดล นอกจากนี้ก็ยังมีไรเดอร์คนใหม่ที่ใช้ชื่อว่าคาเมเดอร์เกเซอร์ซีโร่ซึ่งเข็มขัดที่เขาใช้ก็คือซิเลียนไดรเวอร์ความน่าสนใจของตัวละครนี้ก็คงจะเป็นธีมสีที่อ้างอิงมาจากคาเมเดอร์หมายเลขหนึ่งกันแบบเต็มๆสำหรับผู้กำกับและคนเขียนบทก็คือคุณสกาโมโตะโคอิจิและคุณยูยะทาคาชิที่ทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนใน Geats Extra Kamen Rider Punk Jack Geats Extra Kamen Rider Gazer ก็มีกำหนดการสตรีมมิ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ และก็แถมท้ายกันเล็กน้อยกับภาพของ Kamen Rider Tycoon Boost for Mark ทู จาก Kamen Rider Geats Final Stage นะครับ ก็เป็นร่างฟอร์มพิเศษของงานนี้กันเลย และ Geats ท้องถิ่นที่ออกมาครบ สี่ จังหวัดแล้ว โอซาก้า Geats ฟุกุโอกะ Geats นาโกย่า Geats และโตเกียว Geats แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คนที่แปลงร่างเป็นเลเจนด์ไม่ใช่ซึกาสะ แต่เป็นตัวละครใหม่ ถูกใจกันไหม ส่วนตัวผมว่าก็โอเคนะครับ ถ้ามาเป็นซึคาสะก็คงขโมยซีนกันอีก และภารกิจแรกของนิรามุดูน่าสนใจกันไหม ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ